งานแก้ไขอาการแอร์น้ำหยดนะครับ เคสน้ำหยด เครื่องนี้ท่อน้ำทิ้งไม่ได้อุดตันนะครับ แต่อุดตันที่ถาดหลังและถาดข้างของตัวแอร์นะครับ เป็นฝุ่นเมือกวุ้นนะครับ อุดตันนะครับ ช่างสองกับช่างเวียก็กำลังทำการแก้ไขอยู่นะครับ
บ่เห็นเลย
มันต้องปาดสายไฟ
เมือกออกมาเต็มเลยสอง ฝั่งนี้เมือกออกมาเต็มเลย แหย่จากข้างหลังมาข้างหน้าได้บ่ แหย่เลย สายไฟแหย่จากข้างหลังมาข้างหน้า
โอ้ย
เออ ทะลุมาแล้ว แหย่เรื่อยๆ เนี่ย
ดึงไปครับเนี่ย ดึงไป
แหย่ขึ้น แหย่ขึ้น แหย่ลง สายไฟนะ ชักเข้าชักออก เออ นั่นแหละ ยาวๆ ดิ สองเวียซอยกัน
ดึงไปให้งาม
ช้าๆ เออ เออ นั่นแหละ แล้วก็ดึงเข้าไป แล้วก็ดึง เวียดึงออกมา สองดึงเข้าไป เออ นั่นแหละ เมือกออกมาเรื่อยๆ แล้ว เป็นวุ้นออกมาเรื่อยๆ เลย ออกเยอะ เดี๋ยวทีนี้เอาใส่ไว้อย่างเดิมก่อน
ดึงออก
เอาสายไฟออกก่อน
ดึงออก ดึงออก
เพราะเดี๋ยวเราจะราดน้ำ ราดน้ำไล่มันออกมา ยิม เอาน้ำมา เอาน้ำมา
เดี๋ยวกูดักปลาก่อนแป๊บนึง
มีถาด มีถาด
เหยียบข้างหลังเข้ามา
มายกเลย
ไอ้ถาดหลังฝั่งพุ้นน่ะ สะอาดแล้วบ่สอง ฮะ ตัวรูอันนี้บ่มีตันบ่ แย่มึงดู รูตัวนี้ แย่เข้าแย่ออก
ฝั่งนั้นมันน้ำไหลฝั่งเดียว ฝั่งนี้บ่ไหลเลย
ยกไป
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อ่ะ โล่งบ่ แย่จากข้างหลังเข้ามาข้างหน้า
โอ้ย เหี้ย ผ่านเลย สองยกทางมันขึ้นอีก
เวีย น้ำราดใส่ อ่ะ สอง ราด ราดไป
อ่ะ ยก ยก ยก
สอง แย่ เวียราด แหย่เข้าเลย ราดไหมเวียราดน้ำนะ
นี่ถือบ่มันคือบ่มาเลยว่าน้ำ
มันไหลมาเด้
ก็เบิ่งแอร์มันเอียงไปทางใดล่ะ
ก็บอกอย่ายกสองเอ้ย เฮ้ยอย่ายกขนาดนั้น
เออนั่นแหละแบบนั้นแหละโอเคพวกสองแย่เวียราดน้ำ โอ้มาเต็มเลย เอา โอเคแย่ไปเรื่อยๆสอง เวียราดน้ำ เวียราดน้ำไปพร้อมสองกันแย่ อย่าเอียงหลายเวียมันสิเข้ากล่องคอนโทรล
สองบ่เด้
เอาแย่
นี่แหละ
เดี๋ยวไปเอาน้ำมาใหม่ก่อน
โอ้
มันสิเข้ากล่องคอนโทรล
อ๋ออย่างนั้นนะ
ผ้าล่น นี่หยัง
อ๋อมันบ่กิน มันได้บ่ ทะลุบ่ บ่ทะลุว่ะ คือน้ำบอกว่ามันบ่มีหยัง
ราดน้ำ แย่เข้าแย่ออก เออแย่เข้าแย่ออกเรื่อยๆอย่าเอาสูงละสอง ราดน้ำ
สองสูงเกิน
ราดไปเรื่อยเวีย
เดี๋ยวให้พี่เขาล้างก่อน
ราด
สองอย่าสั่นเฮงตู้แพงเบิดแล้วมั้งน่ะ
เอาทำอะไรวะเฮ้ย
เอาชักเข้าชักออก พอก่อน พอเวียพี่พอ ดึงออกสายไฟ
ไม่เสียหรอก ไม่เสียไม่เสีย ปิดแม่ปิดไฟไว้อยู่ไง
ครับผม
พอละ เดี๋ยวเอาเกาะเข้าไว้คือเก่า มันจะราดน้ำเบิ่งแบบนี้